กลับมาเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของ Voice of the Day แล้วนะคะ ยังพูดคุยกันอยู่ค่ะกับผู้ก่อตั้งบริษัท Panorama Worldwide คุณชนินทร์ ชมโชติหรือว่าพี่ต้อมนั่นเองนะคะ ตอนปัจจุบันนี้ค่ะพี่ต้อมรายการสารคดีผุดขึ้นมาเยอะแยะมากมาย แล้วก็แต่ละบริษัทเองก็มีเทคนิค หรือว่ามีวิธีการในการเล่าเรื่องที่แตกต่างกันออกไป
อืม
Panorama เองมีการปรับตัวยังไงบ้างให้มันเข้ากับยุคหรือสมัย หรือว่าให้ทันสมัยนำคนอื่นเข้าไปอีกค่ะ
คือจริงๆเราที่เราทำก็คือว่าเราคำนึงถึงคุณภาพตลอดเวลานะครับเรื่องของไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการถ่ายทำเรื่องของการลำดับภาพเรื่องของการเล่าเรื่องนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็รูปแบบของมันก็จะปรับเปลี่ยนไปตามเนื้อหาของเรื่องนะครับ
ค่ะ
ซึ่งจริงๆเราก็ปรับมาตลอดเพราะว่าเราก็ดูเทรนด์ในโลกว่าเดี๋ยวนี้ไปถึงไหนกันแล้วนะครับมันอยู่ที่เนื้อหาบางอย่างมันอาจจะหนักไปทางวิชาการ
อืม
บางรายการมันอาจจะ เบาไปหน่อยบางรายการอาจจะเป็นวัยรุ่นมากหน่อยก็คือก็ไปตามเทรนด์ไปตามกระแสของโลกด้วยนะครับ
อืม ค่ะเราจำเป็นต้องปรับเปลี่ยนวิธีการเล่าเรื่องของเราไหมคะ
ต้องเปลี่ยนเพราะว่าปัจจุบันเนี้ยคือในโลกเนี่ยนะครับมันเดี๋ยวนี้มันเล่าเรื่องกันมันหลากหลายมากนะครับแล้วก็รูปแบบมันไม่จำกัดแล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นการเล่าเรื่องของเราก็เปลี่ยนไปตามสมัยคือเราจะไปเล่าเรื่องเหมือนแบบ10 ปีที่แล้วเนี่ยไม่มีใครดูแล้ว
ค่ะ
มันต้องเปลี่ยนนะมันก็อาจจะมีเป็นอย่างที่บอกคือเป็นมีตัวเดินเรื่องมากขึ้นอาจจะมีพิธีกรเข้ามาผสม
อืม
อาจจะมุมกล้องหวือหวาขึ้นนะครับสีสันจัดจ้านมากขึ้นนะลักษณะของการเคลื่อนไหวกล้อง
ค่ะ
ก็เป็นไปตามเนื้อหานะครับแต่ว่า ทุกอย่างที่ทำเนี่ยมันต้องมีเหตุผลมารองรับ
ค่ะ
นะเหตุผลในแง่ของไม่ว่าจะเป็นงานของศิลปะหรือในแง่ของการเล่าเรื่องนะต้องมีเหตุผลมารองรับเสมอ
อืม ค่ะจากที่พูดคุยกันมาพี่ต้อมบอกไว้ตั้งแต่เริ่มต้นทำเลยว่า
อืม
ตั้งแต่ทำสารคดีตั้งใจว่าอยากจะให้บริษัทอยากจะให้งานคุณภาพเทียบเท่ากับงานของต่างประเทศ
อืม
ถ้าพูดถึงช่องต่างประเทศที่เป็นเกี่ยวกับสารคดีก็คงจะมีทั้งNational
อืม
Geographic
อืม
หรือว่า Discovery Channel ถ้าตอนนี้มอง
อืม
Panorama เทียบกับเขาเนี่ยอยู่ในระดับไหนแล้วอะ
คือจริงๆเนี่ยเรา <coughs> จริงๆเนี่ยเราก็ได้เขาเคลียร์เข้ามาแบบพอสมควรนะครับคือหลายหลายปีที่ผ่านมาเนี่ย
อ๋อค่ะ
ก็ทางคือเราเคยทำงานให้ Discovery นะครับในเมื่อมาสัก6-7 ปีที่แล้วตอน Discovery เขามีโครงการประกวด
ค่ะ
Young Producer Award แล้วก็มีเด็กไทยคนหนึ่งเนี่ยได้รับเลือกงานผลิตสารคดีในเมืองไทย
ค่ะ
เขาก็ให้พโนรามาเป็นผู้ผลิตให้เด็กคนนี้นะครับแล้วทำงานคู่เขามาแล้ว แล้วก็ส่วน National Geo เนี่ยเขาก็เคยส่งทีมEco Challenge เข้ามาในเมืองไทย
อืมค่ะ
แล้วก็ให้ทีมพาโนรามาเป็นทีมถ่ายทำให้เขาในภาคพื้นประเทศไทย คือจริงๆก็ทำงานเขามาตลอดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็แม้กระทั่งส่วน CNN เองเนี่ยเวลามาทำงานข่าวในเมืองไทยเนี่ยบางทีก็ใช้ทีมช่างภาพเรา ทำงานให้เขา
ค่ะ
ดังนั้นการทำงานของเราก็จะทำงานคู่กับระดับพวกนี้มาตลอดนะครับ
อืม
ฉะนั้นจริงๆแล้วตอนนี้เนี่ยถือว่างานของเราเนี่ยอยู่ในสายตาของเขาแล้วนะครับเพียงแต่ว่า
อืมค่ะ
การทำสารคดีเพื่อส่งขายเนี่ยมันอีก step หนึ่งเพราะว่าเราต้องลงทุนพอสมควร
ค่ะ
งั้นการทำงานสารคดีพวกนี้เนี่ยมันต้องใช้เงินเยอะ แล้วบางทีทำให้เราเดินได้ช้าเนื่องจากว่าเราต้องหาเงินก้อนหนึ่งที่จะทำงานไปก่อนเพื่อจะขายเขา
ค่ะ
ลักษณะบ้านเราเนี่ยมันไม่สามารถที่จะไปหาสปอนเซอร์ก่อนแล้วมาทำมันต้องลงทุนทำก่อนแล้วไปขาย
ค่ะ
ตอนนี้กำลังอยู่ในระหว่างของการจะเสนอ ผลิตสารคดีให้กับ National Geo นะครับ
อืม
ซึ่งเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยเขากำลังมีนัดหมายว่าเขาจะมาดูที่บริษัทเหมือนกันว่าเรามี ความพร้อมตรงไหนได้บ้างนะครับเพิ่งพยายามจะเข้าไปตรงนั้น
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งถ้าสำเร็จเนี่ยเขาอาจจะให้เงินก้อนหนึ่งมาให้เราผลิตแล้วก็ส่งให้
อ๋อ
National Geo
ค่ะติดใจนิดนึงที่เมื่อกี้พี่ต้อมบอกว่าสารคดีที่ผลิตเพื่อจะขายเนี่ยมันยังต้องทำอะไรมากกว่านั้นแต่ถ้าพูดถึงสารคดีในมุมของพาโนรามาจริงๆมันก็เต็มที่สำหรับคุณภาพแล้วก็ผลงานที่ออกมาก็เป็นที่ยอมรับอยู่แล้วมันยังมีอะไรต้องเพิ่มเติมอีกเหรอคะ
อืม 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 ต้องเพิ่มไหมคือ เราจะเห็นว่าสารคดีที่ผ่านมาในอดีตเนี่ยมันพัฒนามาตลอดจนปัจจุบันเพราะฉะนั้นมันต้องพัฒนาได้อีก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราหยุดนิ่งไม่ได้ฮะ
อืม
หยุดนิ่งเมื่อไหร่ก็ถอยหลังเมื่อนั้นงั้นต้องพัฒนาต่อไปเสมอมันอาจจะ
ค่ะ
เทคโนโลยีอาจจะดีขึ้นนะครับมุมมองการนำเสนออาจจะเปลี่ยนไปนะครับเรื่องการเล่าเรื่องอาจจะเปลี่ยนไปหรือแม้กระทั่งตัวเรื่องใหม่ๆข้อมูลใหม่ๆที่คนไม่เคยรู้ก็จะมีมากขึ้นเพราะฉะนั้น
ค่ะ ค่ะ
ทุกวันนี้มันยังไม่ถึงจุด อิ่มตัวนะครับมันยังไปได้อีกเยอะขณะเดียวกันเนี่ยงานที่เราทำเนี่ยก็ต้องพัฒนาตลอดงั้นมุมมองด้านภาพเนี่ยเมื่อ10
ค่ะ
ปีมันเป็นแบบหนึ่ง
ก็ต้องเปลี่ยนไป
แต่อีก10 ปีข้างหน้ามันก็ต้องอีกเป็นแบบหนึ่งนะครับมันไปตามเทคโนโลยี
อืม ค่ะ
แต่ไงแล้วแต่เนี่ยคุณภาพนั้นอยู่ตลอดไม่ว่าจะเป็น 10 ปีที่แล้วหรือ10
ค่ะ
ปีข้างหน้าคุณภาพต้องไปเหมือนกันตลอด
ค่ะ ค่ะงานที่จะขายได้เนี่ยส่วนใหญ่เขามีความโดดเด่นด้านไหนเหรอคะ
ถ้ามีประสบการณ์นะครับคือเขาจะเป็นเรื่องราวที่ เป็นเรื่องของชีวิตนะฮะเป็นเรื่องของชีวิต การต่อสู้ชีวิต
อืม
ของผู้คนนะครับ
ค่ะ
หรืออาจจะเป็นเรื่องราวของสัตว์ชีวิตสัตว์ที่เมืองนอกเขาไม่เคยมี
ค่ะ
หรือเรื่องราวความลี้ลับของธรรมชาติหรือของเรื่องของวัฒนธรรมศิลปะ แต่ว่าทุกเรื่องเนี่ยมันจะเป็นเริ่มต้นจากจุดเล็กๆแล้วก็เล่าลงไปลึกๆมันไม่ใช่
ค่ะ
เริ่มต้นจากภาพกว้าง
ไม่เอากว้าง
ไม่เอากว้างเอาเรื่องเล็กๆใช่แล้วก็บางทีมุมมองของเราเองกับของเขาสมัยก่อนมันจะต่างกันเรามักจะมองเข้าหาตัว
เอาลงลึก
แต่จริงๆถ้าทำงานต่างประเทศเราต้องออกไปยืนมองนอกประเทศ
ค่ะ
แล้วมองอย่างเขาเข้ามาว่าเขาต้องการอะไร
อ๋อจะได้เปลี่ยนมุมมองกันไป
ใช่ไหมมันจะกลับกัน ใช่อย่างเช่นมุดเราคุ้นชินกับสิ่งที่เราเห็นประจำวันเราคิดไม่น่าสนใจเช่น
ค่ะ ค่ะ
ฝรั่งบอกว่า คุณมีเรื่องราวของพวงมาลัยไหม
อืม
ซึ่งเราไม่เคยคิดมาก่อนถูกไหมครับ
มันจริงๆอยู่ข้างถนนด้วยค่ะ
ใช่แต่เขาอยากทำเขาอยากได้เรื่องราวของพวงมาลัยอย่างเงี้ย
เออ
เราก็ต้องหาเรื่องมาทำแล้วนะฮะต้องสร้างเรื่องขึ้นมาแล้วทำไงถึงเอาพวงมาลัยเข้าไปอยู่ได้
ค่ะ อืม
หรือบอกว่าคุณมีเรื่องของศาลพระภูมิไหม
ค่ะเออ
ซึ่งสิ่งเหล่านี้เวลาแล้วเราถ้าเรามองจริงๆเราจะไม่มองเรื่องนี้ไง
ค่ะเรามองข้ามไป
เรามักจะไปทำเรื่องอาหารไทยลำไทยมวยไทย
อา มวยไทยศิลปะไทย
ซึ่งเราคิดว่าฝรั่งชอบจริงๆขายไม่ออก
ค่ะ
ขายไม่ออกเลย
เขาไปสนใจไอ้เล็กๆน้อยๆพวกนี้มากกว่าต่างหาก
ถูกไหมครับ ใช่ใช่ใช่ครับมันต้องเป็นเรื่องของชีวิตมากขึ้นและสำคัญที่สุดคือ
อืม
คุณภาพมันต้องได้นะครับ
ค่ะ
อย่างเช่นระดับนี้เนี่ยคือขณะที่เราพัฒนามาเป็นดิจิทัลเนี่ยนะครับ เดี๋ยวนี้หลายๆแห่งเนี่ยมันพัฒนาคือ มันต้องเป็นระดับ 2K แล้วนะฮะขึ้นไปแล้ว NHK พัฒนาไป 4K แล้วมันจะไป
อื
8K ไปแล้ว นะฮะ
ม
งั้นคุณภาพพวกนี้เนี่ยมันต้องระดับ High End ถ้าขายต่างประเทศมันใช้กล้อง mini HDV เนี่ยมันไม่รับแล้วนะครับบางแห่งเขาก็ไม่รับแล้ว
ค่ะ อืม
งั้นอุปกรณ์ก็สำคัญนั้นแต่เมื่อมีอุปกรณ์ดีเนี่ยคนที่มีความคิด
คนก็ต้องดีด้วย
ดีด้วยนะครับต้องคือมันต้องพร้อมทุกอย่างถึงจะไปได้ซึ่งตรงนี้เราคิดว่าเราพัฒนามาได้เคียงคู่กันเพียงแต่ว่าเรารอจังหวะและเวลาที่จะมีเงินขนาดนั้นคือ
ค่ะ
ปัญหาสำคัญคือเรื่องของเงินทุน
อืม
ขณะที่เราลงทุนสารคดีอย่างพาโนรามาทำเนี่ยสารคดีความยาว1 ชั่วโมงเนี่ย
ค่ะ
ใช้เงินประมาณล้านบาท
โอ้โฮ
นะฮะต้นทุนประมาณล้านบาท
ค่ะ
แต่ของ NHK เนี่ย1 ชั่วโมงใช้10 ล้านบาท
อื้อฮือ
มัน10 เท่าเลยนะ
ค่ะ
แต่ว่าเขาขายในทั่วโลกแต่จริงๆแล้ว NHK เนี่ย บางเรื่องก็ไม่ได้ดี
แต่เขาขายได้ด้วยความที่เป็น NHK ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับบางทีก็ไม่บางทีแล้วบางเรื่องเราดูเนี่ยเราน่าจะดีกว่าด้วยซ้ำเรื่องของการเล่าเรื่องเนี่ย
อืม ค่ะ
และ NHK บางเรื่องก็ขายไม่ออกนะเพราะถ้าเกิดเล่าเรื่องในแนวของญี่ปุ่นเนี่ย
ค่ะ
ก็จะขายตลาดอเมริกาหรือยุโรปไม่ได้
อืม
ถ้าเขาเปลี่ยนวิธีใหม่คือว่าเขาเล่าเรื่องแบบคือแต่ละตลาดไม่เหมือนกันนะครับงานชิ้นหนึ่งเนี่ย ยุโรปอาจจะชอบอเมริกาอาจจะไม่ชอบเพราะฉะนั้นถ้าเราทำงานชิ้นเดียวเราต้องทำเป็น3เวอร์ชันคือในเอเชีย
ค่ะ อ๋อเพราะว่าวัฒนธรรมแต่ละที่ก็ไม่เหมือนกันอืม
ในยุโรปในอเมริกา วิธีการจะต่างกัน งั้นเราต้องทำเป็น3เวอร์ชัน
ค่ะ
ต้องมี re-edit ใหม่นะครับไม่จะขายไม่ได้
ค่ะ
ลักษณะจะเป็นอย่างนั้น
ปัจจุบันพี่ต้อมยังเป็นคนลงมือทำเองอยู่ไหมคะไปออกไปถ่ายออกไปทำสารคดี
โอ้ นานๆทีครับคือจะไปเพราะว่าเรา อยากไปเพราะ
มากๆอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
เราโตมากับสิ่งเหล่านี้
ค่ะ
คือถึงแม้จะนั่งโต๊ะเป็นผู้บริหารแต่ว่า ก็ต้องลงมือทำเองบางครั้งก็อาจจะเป็นโปรดิวเซอร์รายการนี้เองหรือชิ้นนี้เองอยากทำเองหรือถ่ายเองก็ได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือมันเป็นการเติมเต็มชีวิตเราเองถ้าเรานั่งอยู่เฉยเราคงตายแน่
ค่ะ นั่นน่ะสิคะอยากจะถามว่าจากคนที่เคยทำลงมือทำเองมาตลอดทุกเทปตลอดแล้วปีหนึ่งบางปีอยู่เมืองไทย19วันวันหนึ่งมานั่งเป็นผู้บริหารความรู้สึกมันเปลี่ยนไปไหมคะ
นะครับ มันเปลี่ยนในแง่ที่ว่าต้องรับผิดชอบผู้คนมากขึ้นซึ่งสมัยก่อนเรารับผิดชอบแค่เนื้องานของเราใช่ไหมฮะ
ค่ะ
บริษัทเขาก็บริษัทแปซิฟิกก็จ่ายเงินเดือนจ่ายเงินให้ทำแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราต้องดู
ต้องดูลูกน้องด้วย
ลูกน้องด้วยต้องดูงบประมาณด้วยไม่ให้เกินเงินจะหาที่ไหนจะจ่ายเดือนเข้าเมื่อไหร่
ค่ะ
มันก็เป็นอะไรเป็น10 เท่ากับความรับผิดชอบจากในอดีตนะครับมันต้องทำคู่กันด้วย
ค่ะพาโนรามาเคยประสบปัญหาขาดทุนไหมคะ
ในยุคแรกๆตลอดฮะยุคเมื่อ10 ปีแรกก่อตั้งเนี่ย
ค่ะ
ยุคแรกที่ตั้งปี 2536 ในนั้นตอนนั้นพาโนรามา ชื่อพาโนรามาด็อกคิวเมนทรีนะครับ จาก 36 ถึง 46 เนี่ยขาดทุนตลอด
10ปี
10 ปี
<laughs> ไม่ถอนตัวเหรอคะ
ไม่ ถอนก็ขาดทุนตลอด
อ้าวทำไมไม่ถอนตัวคะตั้ง10ปีที่ขาดทุน
แล้วก็ คือ หนึ่งมันเราต้องเลี้ยงลูกเราต้องเลี้ยงผู้คนด้วยไงคือเขาอยู่กับเรามาตลอดใช่ไหมครับ
ค่ะ อืม
คือถ้าเราเลิกไปจะไปขายเต้าหวยก็มันก็ไม่ใช่
<laughs> ก็ไม่ใช่
ใช่มันก็เราคือเราโตมาเช่นนี้ก็ต้องทำงานต่อไปเพียงแต่ว่า
ค่ะ
มันมีเงินเดือนจ่ายลูกน้องมันก็พออยู่ได้มาตลอด
ค่ะ
แต่พอหลังจากปี 46 มาตอนนี้มันก็เริ่มกำไรขึ้นบ้างแล้วนะหลังจากขาดทุนมา10 ปีก็เริ่มกำไรขึ้นมาบ้างแต่ว่าก็ไม่เยอะ
ค่ะ
มันไม่ได้หวือหวาเป็นเหมือนทำงานละครหรือทำเกมโชว์นั่นเป็น10
ไม่ได้หวือหวา ค่ะ
10ร้อยล้าน
ค่ะ
แล้วก็อยู่ในตรงเนี้ยคืออย่างน้อยเราคิดว่าถ้า มันมีเงินต่อยอด งานใหม่ๆได้แล้วก็ให้คนอยู่อย่างมีความสุขได้มันก็เพียงพอเพราะจริงๆงานสารคดีเนี่ยสำหรับบ้านเราแล้วเนี่ยมันไม่น่าจะเป็นทางเลือกสำหรับคนที่อยากจะร่ำรวย
ค่ะ ค่ะ
มันเป็นทางเลือกสำหรับคนที่อยากจะเล่าเรื่องมากกว่าแล้วก็มีความสุขกับมันเท่านั้นเอง
อืม ค่ะ20กว่าปีที่อยู่ในวงการสารคดีมาพี่ต้อมว่าอะไรเป็นแรงบันดาลใจให้พี่ต้อมสามารถยืนหยัดอยู่ได้จนถึงทุกวันนี้ไม่หนีไปทำอย่างอื่นซะก่อนค่ะ
ก็ แรงบันดาลใจมันก็มาจากสิ่งที่เราชอบคือว่าเรายังคิดว่าเราอยากเล่าเรื่องอะไรที่คนไม่รู้อีกเยอะนะครับ
ค่ะ
แล้วก็พอเราเห็นที่คนเขาได้ความรู้ใหม่ๆเขามีแรงบันดาลใจต่อจากเราไปเนี่ยมันก็เกิดเป็นแรงบันดาลใจต่อเชื่อมโยงอีก
อืม
คือทุกครั้งที่มีคนดูสารคดีของเราเขาก็เกิดแรงบันดาลใจเล็กๆของเขาเองนะต่างคนต่างเกิด
ค่ะค่ะ
แล้วเราจะมีเรื่องราวอีกมากมายในโลกที่ ยังไม่ได้ทำหรือคนยังไม่รู้อีกมากมาย
ค่ะ ก็ต้องช่วยๆกันทำต่อกันไป
ใช่ครับ
ค่ะพี่ต้อมคิดจะหยุดพักบ้างไหมคะเพราะเท่าที่ฟังมางานของพี่ต้อมมันเป็นงานที่ต้องทำไปเรื่อยๆมันไม่มีจุดจบอยู่แล้วมันยังมีอะไรให้ต้องทำอีกเยอะแยะมากมาย
ใช่ คือ ถ้าพักคงเป็นเรื่องของอาจจะ ป่วยไข้แล้วตายไปเลยมากกว่า
ลาหยุดเปล่า
ใช่ไม่หายใจเพราะจริงๆแล้วตอนนี้มันกลายเป็นชีวิตผมไปแล้ว
อืม
นะครับตื่นมาก็คิดจะทำเรื่องนี้แล้วก็ใครคิดว่าจะใหม่ๆทำไปตลอดเวลามีความสุขตรงเนี้ย
ค่ะ
ความสุขที่ได้คิดเรื่องใหม่ๆแล้วก็ให้ลูกน้องได้ทำให้คนได้มี กำลังใจในการทำงานต่อ ได้เห็นคนได้ความรู้จากเราไม่มากก็น้อยนะฮะได้เกิดแรงบันดาลใจต่อเนื่อง
ค่ะ
ได้เกิดบางรายการก็เกิดผลกระทบกับชุมชนต่างๆมากมาย ที่เขาได้เห็นรายการและเขาได้มีแรงบันดาลใจในการ เปลี่ยนชีวิตของเขาเองเปลี่ยนความคิดของเขาเอง
ค่ะ
มันก็เกิดการเชื่อมโยงของคนในสังคมมากขึ้น
ค่ะเอาละค่ะวันนี้ขอบพระคุณพี่ต้อมมากที่ให้เกียรติกับรายการ
นะครับ ครับ
Voice of the Day นะคะขอบพระคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะนี่คือคุณชนินทร์ ชมโชตินะคะผู้ก่อตั้งบริษัท Panorama Worldwide นะคะคุณผู้ชมเห็นแล้วนะคะว่ากว่า Panorama จะมีชื่อเสียงแล้วก็พิสูจน์ความสามารถมาถึงทุกวันนี้ได้ทุกอย่างไม่ได้เริ่มต้นอย่างสวยหรูนะคะทุกคนต้องฝ่าฟันอุปสรรคมาทั้งนั้นแต่ว่าสิ่งสำคัญที่ทำให้พี่ต้อมหรือว่าคุณชนินทร์มาถึงจุดนี้ได้ก็คือทำในสิ่งที่ตัวเองรักค่ะแล้วก็ทุ่มเทกับมันไม่ว่าจะใช้เวลานานแค่ไหนกว่าจะประสบความสำเร็จก็สามารถทำได้นะคะก็หวังว่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้คุณผู้ชมที่เริ่มค้นหาตัวเองเจอแล้วได้มุ่งมั่นทำสิ่งที่ตนเองตั้งใจต่อไปถึงแม้ว่าจะเจออุปสรรคก็ดูพี่ต้อมหรือว่าคุณชนินเป็นตัวอย่างนะคะวันนี้หมดเวลาของรายการ Voice of the Day แล้วนะคะดิฉันคุณชนินแล้วก็ทีมงานทุกคนต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ